ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Pcn TV นะครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะไปไฮไลท์อีกแล้วนะครับ ใน 4v4 ครับ แต่เราจะไม่ตัดเป็นตอนเหมือนเดิมนะครับว่าเราจะไปหาแบบไฮไลท์แบบปืนใหม่ๆกันบ้างนะครับ ก็จะไม่เอาแบบ Desert อะไรนี่แล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนปืนไปเรื่อยๆนะครับ เล่นปืนอะไรถนัดก็จะเล่นปืนนั่นแหละครับ ก็ชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็เสียงอาจจะไม่ชัดนะครับ เพราะว่าพูดเร็วไปหน่อยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่ตรงนี้นะครับ เตรียมพร้อมเล็งแล้วนะครับ เพื่อนก็วิ่งไปปุ๊บเพื่อนก็ได้เปิดฉากยิงไปก่อนนะครับ จังหวะนี้ ผมก็รอจังหวะนะครับ ว่าจะไปทางไหนดีแล้วผมก็ได้ตัดสินใจว่าจะขึ้นไปด้านบันไดนะครับ ซึ่งผมเคยมาแบบนี้บ่อยนะครับ แล้วก็โดนดักนะครับเกมนี้ผมก็มาแบบไม่รู้อะไรครับ แล้วผมก็ลากหัวไปครับ มันก็ไม่เข้าให้สักทีนะครับ ก็เพื่อนก็นะครับ ผมก็วิ่งมาแล้วก็ลากไปอีกครับ ก็เข้าไป199ครับ แล้วก็วิ่งมาชุบเพื่อนนะครับ ซึ่งทุกเกมผมก็จะไปชุบเพื่อนนะครับ ที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ทิ้งเพื่อนนะครับ ในเกมนี้ผมก็ได้เล่นปืนอะไร โทนี่สโตนวันนี้พูดผิดครับปืนลูดนั่นแหละครับ อยู่ใน UMP นะครับ อยู่ในตระกูล UMP นะครับ ปืนนี้ผมก็ไม่มี skin นะครับ ตอนช่วงผมทำคลิปแรกๆนี่ผมก็ไม่มี skin ปืนอะไรเลยนะครับ ตั้งแต่ทำคลิปมานี่ก็มีเริ่มมีมาเรื่อยๆครับ ก็เป็นสายฟรีครับไม่ได้เติมอะไรเลยนะครับ ทุกอย่างคือฟรีครับ ชุดนี้ก็ฟรีครับ ตอนนี้ก็มีชุดตอนนี้ไม่ใช่โทษทีครับโทษทีครับ อันนี้ก็ใส่ชุดแบบฟรีมานะครับ ที่ได้ฟรีมาครับ นี่ครับผมก็เห็นแล้วผมก็ได้ลากหัวไปนะครับ ผมว่าจะซ้ำแต่ก็ไม่ใช่ครับ ผมวิ่งมานะครับ เห็นเขาล่มแล้วนะครับ แล้วผมก็เห็นเขาอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วผมก็ได้วิ่งออกมาแบบนี้ครับ ผมมีไอวอลเพียงหนึ่งลูกนะครับ แล้วเขาก็ออกมายิงผมครับ ผมก็วิ่งแบบบอทเลยนะครับ ก็วัดดวงกันไปเลยครับ เกาะก็เกือบแตกนะครับ แล้วผมก็ได้ปั๊มยานะครับ หรือพันยาแล้วผมก็ได้วางไอวอลแบบนั้น แล้วเขาก็ได้วิ่งอ้อมไปอีกด้านหนึ่งของกำแพงครับ ผมก็วิ่งมาดักอยู่ตรงนี้ครับ แล้วผมก็ลากไปยิง แล้วผมก็ลากอีกนะครับ ก็โดนหัวไป1เม็ดนะครับ126นะครับ มันเป็นปืนที่ไม่มี skin นะครับ เข้าหัว126ผมในเกมที่3นะครับ ผมก็ได้ซื้อเกาะซื้อที่อัพเกาะอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีปืนเดิมนะครับ ปืนเดิมก็เฟี้ยวได้นะครับ ก็รอไปอีกสักพักนะครับ ก็จะได้ วิ่งมาแบบนี้ครับ วิ่งมาแบบบอทเลยนะครับ ก็ไม่มีสเต็ปอะไรมากมายครับ ก็แค่ยิงอัดตัวนะครับ และผมก็ได้ยินเสียงเท้านะครับ ผมก็มานั่งอยู่ตรงนี้ครับ แล้วผมก็เห็นคนใส่เสื้อเหลืองๆมาครับ แล้วผมก็ยิงไปอีกนะครับ และอัดตัวไปครับ แล้วผมก็ได้ นั่งพันยาก่อนนะครับ อัพเกาะนะครับ นั่งพันยาอัพเกาะเสร็จแล้วผมก็ได้ซ้ำ ศพไปอีกนะครับ เพื่อเอา damage และเก็บปืนครับ ซึ่งผม ในเกมนี้ผมก็ได้เอา XM8 นะครับ แล้วผมก็ได้ scope ยิงคนเสื้อแดงนะครับ แต่ไม่ถูกนะครับ ก็ไปถูกอีกคนหนึ่งครับ และผมก็ได้เล็งนะครับ แล้วผมก็ได้ลากหัวไปครับ2 เม็ดนะครับ ก็ ถูกหัวนะครับ198นะครับ นี่ก็เป็น skin ที่ได้รับฟรีนะครับ แล้วก็มีคนอยู่ข้างหน้าครับ ผมก็วิ่งมาซึ่งผมก็ไม่เห็นนะครับ ผมก็เข้ามาหลบมุมเสานะครับ และผมก็ได้เสียชีวิตนะครับ
Double kill.
นะครับ เกมนี้เพื่อนก็ได้ยิงเปิดไปเรื่อยๆครับ ก็ได้แพ้ไปนะครับ ซึ่งเพื่อนก็ไม่สู้นะครับ เคนลีตัวนี้ผม มันอาจจะมี2ตัวนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ดูนะครับ เกมนี้ผมก็เลยเลือก ปืน อะไรนี่ ปืนซองควงนะครับ M1887 ใช่ไหมวะก็ไม่รู้นะครับ ถือปืนเรียบร้อยแล้วก็รอนะครับ รอไปเรื่อยผมก็วิ่งมา ทุกเกมนะครับ ผมวิ่งออกก่อนเพื่อนก็ไม่รู้ทำไม ซึ่งไม่มี skin อะไรเลยนะครับ แต่ผมก็เตรียมพร้อมเล็งแล้วนะครับ ก็ไม่มาสักทีผมวิ่งมาครับ เพื่อนก็โดนยิงครับ และเพื่อนคนนี้เขาก็ได้ ยิงนะครับ คนคนนั้นก็ได้ล้มไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเห็นแวบๆนะครับ ผมก็ เลยวิ่งมาครับเกือบโดนระเบิดครับ ผมก็ยิงไปก่อนนะครับ แล้วเขาก็ได้เปิดโคโน่ครับ แล้วผมก็ได้ยิงอัดหัวไป1เม็ดคือเข้า43ครับคนนี้ผมก็ได้อัดตัวนะครับ ซึ่งมันลากไม่ขึ้นนะครับ มันลากยากมากเลยระยะจูบ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ แต่ผมไม่อยากจะโชว์อะครับน้องๆหรือพี่ๆก็ได้นะครับ เกมนี้ผมก็เลยได้เลือก XM8 กับซองควงหรือซองสวยนั่นเองนะครับ ผมก็ได้ทิ้งไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมี ice wall ประมาณ 6 ลูกนะครับ ผมก็เก็บมาจากศพคนอื่นบ้างนะครับ ทุกคนเป็นเหมือนผมไหมครับ ถ้าเอาแพนกวินมานี่ผมจะซื้อ ice wall จาก 3 ลูก ผมจะได้ 5 ลูกเลยนะครับ ทุกคนเคยเป็นไหมครับ แล้วผมก็ได้เปิดฉากยิงไปก่อนครับ แต่ก็ไม่โดนนะครับ แล้วผมก็วิ่งมานะครับ ก็ว่าจะไปดักตรงนี้ครับ ผมก็เจอเขาดักก่อนนะครับ นี่ครับ แล้วผมก็เลยวาง ice wall นะครับ วางทีเดียวสองลูกเลยครับ เพื่อนก็เปิดยิงครับ แล้วผมก็ได้ยิงอีก เพื่อนก็ได้ลาดไปแล้วนะครับ ผมก็กระโดดมาแบบโง่ๆครับ ผมโดดยิงปุ๊บ แต่ยิงไม่โดนครับ ตายระเบิดก่อนครับ เพื่อนก็มาฆ่าให้นะครับ และเกมนี้เราก็ได้ชนะไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่น่าภูมิใจนะครับ ซึ่งผมได้เป็นเอ็มครับ ได้แบกเพื่อนครับ ดูครับ ชุดไก่แต่เทพครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง PCN ด้วยนะครับ